พักพร้อม ใช่ 这个是 พักพร้อมฟัง听爸爸这个是
是听爸爸
方向盘
方向盘
ครับ方向盘คืออะไร方向盘是什么
对了，再回来了，我点棒。
อ้าว ฟัง爸爸说的啊方向盘是什么方向盘是什么方向盘是什么พักพร้อมฟัง爸爸ครับ
我们先把一直看出来，再来帮。
方向盘是什么方向盘是什么ตั้งแต่喜欢吗 ถ้าพร้อม喜欢吗方向盘是什么
两个
方向盘是要吗ตั้งแต่方向盘是พวงมาลัยรถยนต์เช่า
哦，他就是那种
<laughs>
啊，
เออ方向ก็คือทิศทางนะ ผันก็คือจาน ถ้าแยกคำออกมาก็จะเป็นคำนี้ใช่ไหม
呃，啊，
แต่ถ้าเกิดมารวมกันเนี่ย ก็จะเป็นพวงมาลัย เหมือนกับภาษาไทยแหละ พวงมาลัย พวงมาลัยก็คือพวงมาลัยอย่างนี้ก็ได้นะ หรือพวงมาลัยแขวนรถก็ได้นะ พวงมาลัยมีหลายแบบ โอเค方向盘คือพวงมาลัย
嗯，
拿出来拿出来一二三一二三ปาปามือไม่วางเท้าเลยกัน
嗯，爸爸爸姐姐，
พร้อมปังปาปา一点嘛拿出来
还是
拿出来拿出来
也是，
一二三拿出来โอ้ย
哎，
โอ้ยโอ้ยโอ้ย拿出来了拿出来了แตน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 喜欢吗喜欢吗 <laughs> พร้อม喜欢吗喜欢吗谢谢妈妈谢谢妈妈ขอบคุณครับ
这是什么啊？
โอเค 这个是方向盘พวงมาลัยรถ เอาไว้ขับเวลาอยู่บนรถจะได้ไม่ต้องมาแย่งกับป๊าป๊าเนาะโอเค นายปังพักพร้อมยี่เตียน
嗯，来看，你那是
นายปังนายปัง นายปาปาปัง
有时候人多听不见的那个人听我个嘴会
ครับ
打了点
อ๋อ 这个不是这个方向盘พวงมาลัยรถ
那个灯。多少钱呢？这是再单了，这是。
อันนี้เหรอจ่ายตังค์แล้ว
เป็นไงล่ะไปเที่ยวเนี่ย
งอต้องช่วยอ่ะงั้นงอปิดวิดีโอก่อนเดี๋ยว
ไม่ใช่ให้ช่วยยังไง